ดูคู่นี้ครับชิงชนะเลิศ ครับพี่น้อง นิ่งแล้ว นิ่งแล้ว ใจเย็นๆ ออก มา
เอา มาแล้วจ้า เป็นการพายชิงชนะเลิศเรือยาวและก็ใหญ่ชิงถ้วยพระราชทานร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงในน้ำมาคณะระวังกองทัพบกอยู่ร่องน้ำแดงพายกับกองท่านประกาศพอพยาตากอยู่ร่องน้ำระเบิดต่างคนต่างพายต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างระเบิดน้ำกันอยู่กระจายฝุ่นตลบกบลำน้ำน้อยนาเทศสบานโพกปากโคใครดีไม่อยู่ร่องน้ำแดงใส่เสื้อดำจำได้ร่องน้ำเงินใส่เสื้อสีเลือดหมูแขนเหลืองในน้ำพอพยาตากพายแล้วจะแตกได้หรือไม่ได
โอ้
้
แล้วพอพยายามตากบอกว่าเหลือตัวเรือนะว่าพยายามตากว่าได้ที่ไปบอกว่าขอเป็นบอกว่าจังหวัดพิษณุโลกบอกว่ารู้ตัวเป็นรองก็ไม่ได้เป็นรองไม่ท้อไม่ได้พยายามเปิดไฟพายทางก็ได้ต้นปาน้ำกันโยนที่ใจน้ำก็หัวตาจับตาจับตากันได้ลองน้ำแดงลองน้ำแดงบอกว่าอัครโยนที่บอกของต้นอัครนาวาพายแรงแค่นี้ที่นี่รอดปลอดภัยมาพอพยายามตากก่อนได้จะแจงได้หรือไม่ได้
ออกได้จะแสงได้ไม่ได้จะแสงได้ไม่ได้หมายมั่นปั้นมือไว้นานแล้วกันนะพรพยาตากพรพยาตากตูเรือพรพยาตากจังหวัดชัยนาทดูด้วยไล่บอลไล่บอลไล่กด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 อัครนาวาอัครนาวาใครกำแพงเพชรทหารบกอัครโยธินไล่บอลวิธีรักกันนี่มาแกนี่มาแล้วเว้ย
หายแบบนี้ก็เรียกว่าอัครนาวาไม่ไว้ใจพรพญาตากซะแล้วอัครนาวาตีแรงแสงหนีมาเลยหนีมาเลยหนีมาเลยพรพญาตากไว้ไงพรพญาตากไล่บนไล่มีไล่ตามนี่มาจะทันหรือไม่ทันจะทันหรือไม่ทันเหลือประมาณ100 เมตรจะเข้าเส้นชัยจะเข้าเส้นชัยอัครนาวายังหนีอยู่
100 เมตรสุดท้ายกันแล้วนาวาได้ท่าไปทิ้งแล้วจะหนีขึ้นมาหนีขึ้นมาแต่ว่าพญาตากจะทันไม่ทันต่างคนต่างอัดต่างคนต่างเบียดต่างคนวิ่งพญาตากเริ่มจะกอดก่อนเริ่มจะกอดพอจะกอดได้ไม่ได้
ว้า วแล้วบอกว่า60 เมตรสุดท้ายบอกว่าแต่ฟ้าไม่ผ่านจระเข้ไม่หนุนบอกอัครนาวาบอกว่าเรียบร้อยโรงเรียนอัครนาวาภายแรงแซง
หนี
อัครนาวา อัครนาวา พรพยาตากเข้าเส้นชัย
ครับไม่รอช้า กรรมการตัดสินให้เรือร่อง